กเรามีต้นไม้โลกเรา
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการทันสถานการณ์บ้านเมืองในช่วงเย็นแบบนี้ยังอยู่กับผมจตุพรสุวรรณรัตน์และอาจารย์วุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ดูเหมือนว่าเรื่องของเหตุบ้านการเมืองในวันนี้คงต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะปฏิบัติการคืนความสุขให้กรุงเทพมหานคร
ครับ ตอนนี้ไม่รู้ไปคืนความสุขหรือเกิดความทุกข์หรือเปล่าไม่ทราบได้เพราะขณะนี้นะครับระหว่างที่ตำรวจกำลังเข้าปฏิบัติหน้าที่ที่บริเวณเชิงสะพานผ่านฟ้า
ครับ
ก็ปรากฏว่ามี M79 และกระสุนปืนจำนวนมากนะครับมาจากฝั่งผู้ชุมนุมหรือมาจากฝั่งบนอาคารสูงยังไม่แน่ชัดในตอนนี้นะครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับตายไป4คนด้วยกันแล้วก็บาดเจ็บอีกหลายสิบคนนะครับ
ครับ ครับ
รู้สึกจะบาดเจ็บถึง64คนด้วยกัน
ใช่ครับซึ่งปฏิบัติการดังกล่าวนะครับทางด้านสรสพยายามที่จะขอคืนพื้นที่
ครับ
ที่เป็นที่สาธารณะท้องถนนหนทางเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีพี่น้องประชาชนร้องเรียนมาเป็นจำนวนมากว่าไม่ได้รับความสะดวก
ครับ ใช่ ครับ
ในการสัญจรไปมาทั้งในพื้นที่บริเวณถนนแจ้งวัฒนะวันนี้ทางด้านหลวงปู่พุทธอิสระ
ครับ
ยอมที่จะเปิดเส้นทางบางส่วนนะครับเพื่อแลกกับการที่จะไม่สลายการชุมนุมแต่ว่าทางด้านร้อยเอกเฉลิมอยู่บำรุงผอ.สรสยืนยันแล้วนะครับว่ากฎหมายต้องเป็นกฎหมายต้องมีการบังคับใช้โดยเฉพาะการที่จะให้ผู้ที่กระทำความผิดเนี่ยได้ถูกลงโทษ
ครับ ครับ ครับแล้วโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้ก็บริเวณกระทรวงพลังงานปตท.โดนสลายการชุมนุมไปแล้วนะครับรู้สึกคุณหมอท่านหนึ่งนะที่เป็นแกนนำก็ถูกจับไปแล้วด้วยซ้ำไปครับ
ครับ ครับ ขณะเดียวกันนะครับการขอคืนพื้นที่การขอคืนความสุขให้กรุงเทพมหานครในวันนี้ในพื้นที่ผ่านฟ้าตอนแรกดูเหมือนว่าจะสถานการณ์จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ครับ ครับ
หลังจากที่ทางด้านเจ้าหน้าที่พยายามจะเจรจาพูดคุยแต่กลุ่มผู้ชุมนุม
ครับ
ที่นำโดยกองทัพธรรมและก็เป็นกปท.พยายามที่จะ
ครับ
เดินหน้าลุกเล้าแล้วก็ยืนยันว่าจะไม่ขอคืนพื้นที่ดังกล่าว
ครับ
ทำให้ทางด้านเจ้าหน้าที่ต้องใช้มาตรการในการผลักดันโดยการใช้โล่และกระบองเท่านั้นนะครับ
ครับ
ผลักดันเข้าไปในพื้นที่การชุมนุมแล้วก็พยายามที่จะลื้อเต็นท์อยู่แต่ระหว่างนั้นครับอาจารย์
ครับ มี
มีบางสิ่งบางอย่าง
M79 ปลิวมา
ปลิวมาแล้วก็มีกระสุนปืนเนี่ย
ครับ
ยิงเข้าใส่กลุ่มเจ้าหน้าที่
ครับ
ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่จนทำให้มีนายตำรวจถูกยิงบาดเจ็บสาหัสหลายนายด้วยกัน
ใช่ ครับเสียชีวิตไปก็ตำรวจ3คน
ใช่ครับ
พลเรือน1 แล้วก็บาดเจ็บอีกนับไม่ถ้วนเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับตอนนี้เราก็มีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับนั่นคือพลตำรวจโทกวีสุภานันท์ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค2นะครับที่อยู่ในเหตุการณ์วันนี้เลยนะครับจะมาโฟนอินนะครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ท่านกวีครับสถานการณ์วันนี้เป็นยังไงครับ
ครับ
คือผมได้รับมอบภารกิจให้ขอคืนพื้นที่บริเวณสะพานผ่านฟ้านะครับซึ่งเป็น
ครับ
ของ ชุดกปปส.
ครับ
ที่มาปฏิบัติธรรมกันอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
เป็นกลุ่มกองทัพธรรมนี่ใช่ไหมครับ
เนื่องจากว่ามี กองทัพธรรมใช่ครับใช่ครับคือ
ครับ
ทางชาวบ้านร้องเรียนมาว่ามันกีดขวางการจราจรมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้ว
อืม
ครับ
ครับ
นะครับดังนั้นในวันนี้เนี่ยตั้งแต่เวลาประมาณ 6:30 น.ผมก็ให้ชุดเจรจา เข้าไปเจรจาต่อรอง ขอคืนพื้นที่ตรงนี้เนื่องจากว่ามันกีดขวางการจราจรซึ่งคุณทำผิดกฎหมายการจะชุมนุมเนี่ยเราไม่ห้ามนะครับแต่ขอให้ดูแลในพื้นที่ที่ไม่กีดขวางการจราจรซึ่งชาวบ้าน
ครับ
ไม่เดือดร้อนนะครับ ก็เจรจากัน2 ครั้ง 3 ครั้ง
ครับ
คือเราไม่อยากจะลงมือนะครับเพราะว่าเป็นคนไทยด้วยกันไม่อยากจะใช้ความรุนแรง
ครับ
ครับ
ครับจนกระทั่งหลัง 8 นาฬิกาเนี่ยก็ ยังไม่ยอมบอกว่าจะให้เฉพาะพื้นที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยส่วนบริเวณสะพานผ่านฟ้าคงจะให้ไม่ได้
อืม
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ย ผมก็เลยให้กองร้อยควบคุมฝูงชนของผมเนี่ย
ครับ
ไปรื้อพวกแผงเหล็ก นะครับเอารถตักกระสอบทรายออก
ครับ
แล้วก็ รื้อพวกสแลนพวกเต็นท์อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
ครับ
นะครับระหว่างที่ปฏิบัติการอยู่นั้นเนี่ย ก็มีฝูงชนมาเติมมาจากไหนไม่ทราบ
อืม
แล้วก็ขว้าง แก๊สน้ำตา
ครับ
ฝูงชนมีแก๊สน้ำตาด้วย
เข้ามาที่ตำรวจผม
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
อืม ขว้างมาแล้วยังไงต่อครับท่าน
ตำรวจ พอขว้างมาแล้วตำรวจก็ ขว้างตอบกลับไปคืน
ครับ
ครับ
นะก็มีจากนั้นก็มีเสียงปืนขึ้นมาเป็นระยะตำรวจก็หมอบ
ครับ
นะครับตำรวจผมก็ถูกยิง
ครับ
อืม
ระหว่างที่ชุลมุนกันอยู่นั้นเนี่ย มีเสียงปืนเป็นระยะระยะนะครับเป็น ปืนเล็กยาว
ครับ
ครับแล้วก็มี M16 มาลงตรงที่ตำรวจกำลังหมอบอยู่ตึ้ม
M79 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
M79 นะครับครับ ครับมันการเป็นการวางกับดักให้ตำรวจเข้าไปในพื้นที่เพื่อจะได้ยิงทำลายหรือเปล่าครับ
ครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ย ผมไม่ทราบเพราะว่าตำรวจเราเนี่ย เราไม่ใช้ความรุนแรงเราไม่มี นะครับพยายาม
ครับ
คือใช้หลักว่าเราคือคนไทยด้วยกันเราไม่อยากจะใช้ความรุนแรงไม่อยากให้เหมือน เช่นปี
ครับ
ครับ
53ฮะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเราก็มีแต่โล่กับกระบอง
ครับ
ฮะ ผมได้รับคำสั่งจากนั้นนะครับ
ครับ
ครับท่านกวีครับในระหว่างที่เราผลักดันเข้าไปบริเวณตรงแนวบังเกอร์ของกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็ดูเหมือนว่าก็เข้าไปในภายในเต็นท์ได้ตอนนั้นคือตำรวจมีแค่กระบองกับโล่เท่านั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับไม่มีอะไรเลย
อืม
ไม่มีหน่วยคุ้มกันที่จะมีอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรไหมครับ
หน่วยคุ้มกันเรามีแต่ตำรวจไม่กล้ายิงประชาชน
ครับ
ครับ
ไม่กล้ายิงเพราะว่าเรา ถูกฝึกมาว่าอย่าใช้ความรุนแรงโดยเด็ดขาด
ครับ
ครับ
ฮะ
ครับแต่ดูเหมือนว่ามันมีภาพบางภาพออกมาบนโซเชียลมีเดียมีภาพที่มีผู้โพสต์กันว่าเป็นรูปที่ตำรวจถือปืนเล็งไปทางกลุ่มผู้ชุมนุมตรงนี้ให้ท่านช่วยอธิบายนิดหนึ่งฮะ
อ๋อ คือปืนถือแน่นอนครับแต่เล็งเนี่ยยิงขู่ขึ้นฟ้าไม่ได้ยิงชาวบ้านเลยครับไม่มีเลย
ครับ
ครับ
ถ้ายิงใส่ชาวบ้านเนี่ย
มี
ไม่รู้ตายจะกี่ศพแล้ว
ครับ
ครับมีปืนลูกยางด้วยใช่ไหมฮะ
ปืนลูกซองกระสุน
กระสุนยาง
กระสุนยาง
ยางมีครับ
ครับ
ใช่มีครับ
ได้ใช้มั้งไหมครับ
จริงๆแล้วไม่ทันได้ใช้อะไรเลยเพราะว่า
ครับ
โดน เขา ตอบกลับมา อย่างรุนแรง
ครับ
ครับ
ตำรวจเจ็บเป็นแถวเลยครับ
ครับ
ครับ
จังหวะนั้นคาดคิดไหมครับว่าจะมีอาวุธจริงเข้ามาอาวุธหนักเข้ามาโดยเฉพาะ M79 รวมถึงกระสุนปืนที่ลอยเข้ามาใส่ฝั่งเจ้าหน้าที่ฮะ
ไม่เคยคิดเลยครับไม่เคยคิดเพราะว่าเรา พาซื่อนะครับคิดว่ากองทัพธรรมอ้างอยู่เสมอว่าชุมนุมโดย
อืม
อหิงสาปราศจากอาวุธ
ครับ ครับ
เราก็คิดว่าเมื่อ กองทัพธรรมนั่งปฏิบัติธรรม นะนั่งสวดมนต์ใครจะลื้อก็ลื้อไปจะสวดมนต์เราก็บอกว่าอย่ารังแกพี่น้องประชาชนโดยเด็ดขาด
ครับ
อืม
ฮะ
แล้วอย่างนี้นะครับกรณีที่ตำรวจโดนทำร้ายจนถึงชีวิตหลายนายบาดเจ็บหลายสิบนะครับ ตอนนี้จะมีมาตรการยังไงครับต่อจากนี้ไปนะครับเพราะว่า ไม่ใช่บาดเจ็บกันไปฟรีๆหรือว่ายังไงจะจับผู้ร้ายได้ไหมครับ
ก็เดี๋ยว มาตรการทางกฎหมายก็ค่อยว่ากันไปครับ
ครับ
ผมก็รายงานผู้บัญชาไปครับ
ครับ
ครับตอนนี้สรุปเบื้องต้นมีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บเสียชีวิตกี่นายครับท่าน
เสียชีวิตไปแล้วหนึ่งนะครับแล้วก็ สาหัสอีกเยอะเลยครับโดนยิงที่ศีรษะบ้างโดนสะเก็ดระเบิดบ้าง
อืม
นะครับอีก10 กว่านายครับ
ครับ
ครับ
ผู้ต้องสงสัยจะเป็นใครครับ
ผมไม่พูดดีกว่า
ครับแต่ได้เบาะแสแล้วใช่ไหมครับ
นะฮะ ครับ
ครับ
อืมครับสำหรับปฏิบัติการหลังจากนี้ในพื้นที่ผ่านฟ้าทางด้านตำรวจภูธรภาค 2ยังต้องรับผิดชอบอยู่ใช่ไหมครับท่าน
อ๋อมอบพื้นที่ให้บชน.ครับเราถูกสั่งให้มาปฏิบัติการครั้งนี้ครั้งเดียวครับ
ครับ
อืมครับครับตอนนี้ก็คือก็เปลี่ยนหน้าที่เป็นของบชน.ดำเนินการต่อใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับในฐานะที่ท่านอยู่ในเหตุการณ์แล้วเห็นผู้ใต้บังคับบัญชาถูกดำเนินการอย่างนี้รู้สึกยังไงบ้างครับท่าน
ผมรู้สึกว่าเหมือนไม่ใช่คนไทยด้วยกัน
อืม
อืม
ผมนึกว่าผมไม่ได้อยู่ประเทศไทย
ครับ
ครับ
เราใช้ความละมุนละม่อมใช้การเจรจาคุยกันอย่างสันติก็คิดว่า เราทำตามกรรมวิธีตามแบบธรรมเนียมของสหประชาชาติ
ครับ
ครับ
การขอคืนพื้นที่การปฏิบัติอะไรต่างๆไม่ใช้ความรุนแรงแต่ปรากฏว่า ถูกตอบโต้มาอย่างนี้เนี่ย ผมไม่นึกว่านี่เหรอคือคนไทย
อืม
การชุมนุมโดยอหิงสาปราศจากอาวุธเนี่ย
ครับ ตอนนี้จะสรุปได้เลยไหมครับว่าเขามีอาวุธแน่นอนอาวุธร้ายแรงด้วย
มีครับ
ครับแล้วทำไมในหลายๆฝ่ายนะครับอย่างเช่นฝ่ายตุลาการบางท่านนะครับก็บอกว่านี่เขาชุมนุมโดยสันติปราศจากอาวุธเป็นสิ่งที่ทำได้ตามรัฐธรรมนูญครับท่านคิดยังไงครับ
ผมอยากให้ท่านมาอยู่ในกองร้อยคอฟอเหลือเกิน
ครับ
อืม
จะได้มารู้ว่านี่แหละ อหิงสา
ครับ
นี่แหละ ปราศจากอาวุธอยากให้มาเห็น ตำรวจหนีหัวซุกหัวซุน
ครับ
ขนาดที่หนีแล้วเนี่ย ถูกไล่ยิงใส่รถตามอีกเป็น รถผมเองก็โดนยิงรถตำรวจที่ตายก็โดนยิง
อ๋อ ครับ นี่โดนไล่ยิงจากฝั่งของกลุ่มผู้ชุมนุมใช่ไหมท่าน
ถูกต้องกองทัพธรรมเนี่ยนะครับ
อืม
กองทัพธรรมนี่มันวัดไหนสักอย่าง
คือจังหวะนั้นคือเรากำลัง
ครับ
ล่นถอยออกไปจากบริเวณแยกผ่าน
อืม
จังหวัดนั้นเราบอกว่าขอ
ฟ้าใช่ไหม
ยุติเราจะกลับ
ครับ
อ่า
ให้ตำรวจรีบขึ้นรถกลับถอนกำลัง
ครับ
ครับ ก็ยังตามมาไล่ยิงต่อ
ถูกต้องครับ
โอ้ครับ
จนตายหนึ่งคนนะครับ
โอ้
ครับ
แสดงว่าจังหวะทางด้านตำรวจที่ตายนี่คือจังหวะนั้นคือเป็นการล่นถอยมาแล้วใช่ไหมฮะท่าน
ใช่ครับ
อืมอืมอืมแล้ว
จังหวะที่ปะทะตรงนั้นก็มีเจ็บถูกยิงที่ศีรษะแต่ยังตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่
ครับ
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 อืม
ท่านครับแล้วในกรณีอย่างนี้นะครับท่านได้รายงานท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้รับทราบไหมครับว่าเกิดเหตุการณ์ว่าตำรวจโดนรังแกโดนทำร้ายร่างกายเนี่ย จะต้องมีการดำเนินการอย่างไรขั้นต่อไปครับ
อ๋อท่านมา ตรวจเยี่ยมมาพบกำลังพลทั้งหมดแล้วครับที่ผมมา
ครับ
ออกจากที่บริเวณที่เกิดเหตุแล้วก็มารวมพลณจุดรวมพลแล้วท่านมาพบแล้วครับ
ครับ
อืมครับ
แล้วท่านจะดำเนินการตามกฎหมายให้ถึงที่สุดไหมครับ
ก็ อยู่ที่การดำเนินการของทางผู้บัญชาอีกทีนึงครับ
ครับ
อืมครับอยากจะให้ท่านกวีฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนรวมถึงทางด้านเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าปฏิบัติการอีกในวันพรุ่งนี้ในพื้นที่ต่างๆสักนิดหนึ่งครับ
ผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนครับ เหตุการณ์วันนี้ ตำรวจภูธรภาค 2ได้รับมอบภารกิจขอคืนพื้นที่
ครับ
บริเวณสะพานผ่านฟ้า นะครับเราเองเราใช้วิธีการตามที่สหประชาชาติหรือ UN กำหนดไว้ตั้งแต่การเจรจาต่อรองส่งคนเข้าไปเจรจา ตกลงกันแล้วนะครับว่าขอคืนพื้นที่ดีๆ
ครับ
เพราะเห็นว่าเราคือคนไทยด้วยกัน
ครับ
อืม
เราไม่อยากเห็นความรุนแรง
ครับ
เราไม่อยากเห็นความสูญเสียที่เกิดขึ้น
ครับ
ปรากฏว่า มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้น แล้วก็ ใช้อาวุธสงคราม นะฮะวัตถุระเบิด ยิงทำให้ตำรวจผมบาดเจ็บหลายสิบ
ครับ
ครับ
แล้วก็เสียชีวิต ทั้งที่ตำรวจผม มีโล่แต่กระบองเท่านั้นเอง นะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านก็พูดอยู่เสมอว่าการชุมนุมประท้วง โดยอหิงสาปราศจากอาวุธ
ครับ ครับ
เนี่ย
ครับ
ทั่วโลกก็รู้กันหมด
อืม
อืม ท่านครับ
มีแต่คนบางกลุ่มเท่านั้นเองที่ไม่เข้าใจ
ครับ
อืม ครับ
ท่านครับมีแกนนำกปปสบางท่านเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยมาบอกว่าคนที่ทำร้ายเจ้าหน้าที่ไม่ใช่คนของเขาครับแต่แฝงตัวอยู่อันนี้จะเชื่อได้ไหมครับ
มันเป็นไปได้อย่างไรถ้าคนอื่นเข้าไปในกลุ่มกปปสเนี่ยโดนตรวจค้นยิบเลย
ครับ
ตำรวจก็ยังถูกค้นถูก ทำร้ายร่างกายท่านคงได้ยินข่าวมาหลายครั้งแล้ว
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะมีคนอื่นแทรกไปได้แล้วมีอาวุธเข้าไปด้วยเนี่ย impossible ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะบอกว่าไม่ใช่พวกเดียวกัน
ครับ
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นเป็นแกนที่ไปยิงตำรวจไปยิงระเบิดใส่เจ้าหน้าที่ อันนี้ก็คือกองกำลังของกปปสนั่นเองใช่ไหมครับ
ก็ กองกำลังแน่นอนนะครับจะเป็นกองกำลังของใครไม่ทราบแต่เป็นกองกำลังแน่นอน
ครับ
อืม
ครับ
ครับสุดท้ายนี้อยากจะท่านฝากอะไรถึงกลุ่มผู้ชุมนุมสักนิดนึงครับในการที่จะชุมนุมโดยสงบสันติและปราศจากอาวุธนะฮะ
ผมอยากจะเรียนครับพี่น้องประชาชน เราคือคนไทยด้วยกัน
ครับ
ความคิดเห็นต่างมันเป็นเรื่องอิสระทางความคิดไม่เป็นไรการชุมนุมเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ
แต่การชุมนุมแล้ว มีอาวุธหรือการชุมนุมแล้วผิดกฎหมายอย่างนี้ผมว่าไม่สมควรแล้วก็ประเทศเราบอบช้ำมามากพอแล้ว
ครับ
ต่างชาติเขารู้กันหมดถ้าใครติดตามสื่อต่างชาติแม้กระทั่งเหตุการณ์ในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน
ครับ
สื่อต่างชาติเห็นหมดว่าตำรวจพวกผมทำอย่างไร
ครับ
เพราะฉะนั้นผมอยากขอร้องและวิงวอนว่า อย่าให้มีศพต่อไปเลย
ครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
ทำบ้านเมืองให้สงบสุขกันดีกว่าแล้วก็มาช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองดีกว่าครับ
ครับ
ครับ
ครับต้องขอขอบคุณท่านพลตำรวจโทกวีสุภานันท์นะครับท่านผู้บัญชาการภาค
ครับขอบคุณ
2นะครับแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับตำรวจที่เสียชีวิตและบาดเจ็บด้วยนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสำหรับนายตำรวจที่เสียชีวิตในครั้งนี้ครับก็ชื่อดาบตำรวจเพียรชัยนะครับภารวัตรอายุ
ครับ ครับ
45 ปีนะครับมีบาดแผลถูกยิงที่หน้าอกเป็นผบ.หมู่ของสภ.ห้วยโป่งจังหวัดระยอง
ครับ ครับ
ก็ถูกยิงเสียชีวิตขณะที่กำลังร่นถอยอย่างที่ท่านผู้บัญชาการบอก
ใช่ เสียดายอย่างนี้คนโดนยิงที่หัวที่ศีรษะยังอยู่ไหมหรือเสียชีวิตแล้วครับ
ครับ แล้วก็ขณะนี้ครับอาจารย์ก็มี Facebook ของบางกลุ่มที่เป็นกลุ่มฝ่ายตรงข้าม
ครับ อืม
เขาประกาศแสดงตัวอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าเป็นผู้ที่ดำเนินการกระทำการ
ครับ อืม
ในเหตุการณ์ครั้งนี้แล้วก็
ครับ
มีการใช้กองกำลังเกิดขึ้นจริง
ใช่แล้วก็พวกป๊อปคอร์นนี่แหละพวกเดียวกัน
อืม
ไอ้มือปืนป๊อปคอร์นด้วยแล้วคราวนี้เป็นมือปืนที่ยิง
ครับ
M79 เข้าที่ไหนบ้างไม่รู้แล้วนะครับแต่ว่ามีตัวตนแน่ชัดจริงจังแล้วก็ยิงกันจริงจังมีภาพถ่ายเป็นหลักฐานมีวิดีโอวงจรปิดมากมายตรงนั้น
อืม ใช่ครับ ครับ
คิดว่ายังไงก็คงไม่รอดนะครับยังไงก็คงจะมอบตัวดีกว่านะผมว่านะมอบตัวให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจับเถอะครับ
ใช่ แล้วก็การที่คุณมาห้ำหั่นกันคุณทำร้ายกันแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย
อืม ครับ นี่ไม่ใช่คนไทยแล้ว
เราคนไทยทุกกัน
ตำรวจเขาคิดว่าพวกเราเป็นคนไทยใช่ไหมเขาก็ไปด้วยกำลังมุลละม่อมเอาตีเกาะเคาะไม้เคาะเกราะเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
เป็นเกราะเป็นเกราะพลาสติกอีกต่างหาก
ครับ
นะแต่ปรากฏว่าได้รับการตอบโต้กลับมา
อืม
ด้วย M79
ใช่ครับ
กับปืนกล
แล้วก็ดูเหมือนว่าคนที่เขาแสดงตัวในเพจดังกล่าวเนี่ย
ครับ
มีการพยายามบอกมวลชนว่าถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไร
อืม
ที่คล้ายๆระเบิดเนี่ยก็ให้ก้มหมอบลงแล้วก็
ครับ อืม
นั่นคือปฏิบัติการของเขาที่ต้องการที่จะ
อืม
ทำลายเจ้าหน้าที่
ครับ
ที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามของเขาด้วย
แสดงว่าเห็นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งจริงๆก็ไปคอยเพื่อเคลียร์พื้นที่ให้ประชาชนได้ใช้สอยตามปกติ
ครับ
กลายมาเป็นเหยื่ออาชญากรรม
อืม
อาวุธสงครามของใครก็ไม่ทราบกองกำลังไม่ทราบฝ่ายแต่เมื่อกี้ฟังจากท่านผู้บัญชาการแล้วท่านก็บอกว่าก็คงกลุ่มเดียวกันนั่นแหละ
ครับ อ่า
เพราะกลุ่มอื่นจะเอาอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างนี้เข้าไปในพื้นที่ได้ยังไง
ครับ
นะครับตำรวจพกปืนไปเล็กน้อยยังจับได้กระทืบตำรวจถ้าเกือบแย่
อืม
สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่บอกว่าประชาชนทั่วไปเขาไม่ใช่เด็กอมมือครับเขาฟังข่าวเขาก็รู้เขาวิเคราะห์ถูกยิ่งสื่อต่างชาติไม่ต้องพูดถึงเลย
ครับ
เขารู้เรื่องนี้มาตั้งนานแล้วว่าใครอยู่เบื้องหลังใครสนับสนุนอะไร
อืม ครับ
นะครับเปิดหูเปิดตาไปอ่านหนังสือพิมพ์ต่างประเทศเขาบ้างนะครับ
ครับ
คือใครอ่านแล้วก็สะดุ้งนะครับอ่านว่าโอ้โหเขารู้ขนาดนี้แล้วเรายังด้านทำอยู่เนี่ย
อ่า
นะไม่รู้จักตัวตนหรือไงว่าโดนฉีกหน้ากากหมดแล้วไอ้ที่ใส่อยู่เนี่ยโดนฉีกหน้ากากหมดทุกคนแล้ว
ก็คงต้องติดตามกันต่อนะครับสำหรับเรื่องของการสอบสวนการดำเนินคดีก็เชื่อว่าทางด้านเจ้าหน้าที่น่าจะมีข้อมูลหลักฐานที่ชัดเจนในการดำเนินคดีเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นหนึ่งที่ถือว่ามีกลุ่มนักธุรกิจ
ครับ ครับ ร้อนมาก ครับ
มีกลุ่มหลายๆคนพยายามจะช่วยชาวนา
ใช่
โดยการเอาเงินไปฝากธนาคารออมสินเดี๋ยวเราจะกลับมา
ใช่เพื่อสนับสนุนชาวนาต่อไปครับ
ใช่ครับเดี๋ยวจะกลับมาพูดคุยในประเด็นดังกล่าวกันครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
พักกันสักครู่ครับ